ปัญญา Infinity Inspire
ร่วม Inside Premier League โดย AIS 3G 2100 กลุ่มปตท.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ครับ
MCOT Inside Premier League นะครับ วันนี้ผมเอกหิมสกุลกับคุณยุทธพงศ์วิชัยดิษฐ์
ครับเจอกันเป็นเสาร์แรกนะครับเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งก็ติดตามกันได้ทุกเสาร์ครับ
นะฮะ ครับผม ครับผม
ความเคลื่อนไหวต่างๆของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งจะใกล้จะเริ่มฤดูกาลแล้ว 17 สิงหาคมนี้ครับ
ถูกต้องครับผม ครับผมก็จะเป็นการอัปเดตความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ รวมไปถึงจะมีการวิเคราะห์คู่แข่งขันที่จะลงเตะกันในค่ำคืนของรายการที่ออกอากาศด้วยนะฮะรวมไปถึง
ครับ ใช่วันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
ถูกต้องนะครับถ้ามีคู่ใหญ่แล้วก็จะวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับ
ครับ
สำหรับช่องทางในการติดต่อพูดคุยนะครับกับของทางด้านเราสองคนนะครับพิธีกรสองคนเนี่ยนะครับทางด้าน
ได้ เป็นรายการสดครับ
SMS นะครับ 4111011 นะครับจะพูดคุยนะครับหรือจะแสดงตัว
ครับ
นะฮะว่าเป็น 1010 นะขออภัยนะครับ
4111010 ครับส่งกันมาได้นะครับ
ก็ส่งกันเข้ามาครับผมก็จะเชียร์ทีมไหนนะครับหรือว่าเป็นแฟนบอลทีมอะไรหรือจะพูดคุยสอบถามอะไรเราก็ส่งกันเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับผม
ครับ ใช่ ครับ ช่วงแรกนะครับเราไปอัปเดตข่าวคราวในวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกับช่วงขอบสนามพรีเมียร์ลีกกันครับ ครับ
ข่าวแรกเลยครับพลาดไม่ได้ข่าวนี้นะครับทางด้านโมเดิร์นไนน์ทีวีครับก็ออกมาบอกเตรียมพร้อมครับผม
พร้อมแล้ว
เตรียมพร้อมที่จะถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้นะครับ รวมทั้งสิ้นเนี่ย 17 แมตช์ประเดิมดีเดย์กันในวันที่ 17 สิงหาคมนี้
นะครับ
นะครับ ก็แถลงข่าวแล้วเรียบร้อยเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา
เรียบร้อยเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะครับต้องขอบคุณหลายๆสื่อนะครับหลายๆสำนักที่มาทำข่าวกันคุณเอกเป็นพิธีกรสนุกมากวันนั้น
ครับ วันนั้นนี่ก็ต้องขอบคุณนะอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับทางผู้หลักผู้ใหญ่จากทางด้าน
ครับ
MCOT นะครับทางอสมทผู้หลักผู้ใหญ่จากทาง CTS
CTS นะครับ
คุณกฤษณันนะครับก็มาเป็นเกียรติในงานแล้วก็มาร่วมแถลงข่าวด้วยนะครับโดย
ครับ 17 คู่ที่จะถ่ายคุณเอก
ครับผม
มีความหมายทุกคู่นะที่ทางช่อง
ถูกต้อง
9 เลือกไปนะครับเปิดตัวด้วย
นะฮะ สวอนซีครับแชมป์แคปิตอลวันคัพฤดูกาลล่าสุดครับจะเจอกับแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
นี
นะนี่เป็นโปรแกรมนัดแรกของฤดูกาลเลย
่ ครับ 5 ทุ่มครึ่งห้ามพลาดเลย
ครับผม
สวอนซีก็ไม่ใช่ธรรมดาทีมหงขาวทีมนี้เขาเป็นระดับแชมป์ถ้วยนะครับ
ครับ ครับ
นะฮะส่วนคู่อื่นๆเนี่ยคู่บิ๊กแมตช์อย่างเขาเรียกว่าศึกแดงเดือดเนี่ยมีโอกาสได้ชมไหม
ปกติเนี่ยนะทางฟรีทีวีเนี่ยนะโอกาสน้อยนะครับที่จะได้ชมศึกแดงเดือดนะครับ
ครับ
15 มีนาคมโมเดิร์นไนน์ทีวีถ่ายทอดสดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอกับลิเวอร์พูลครับเป็นไงฮะ
โอ้โห เอาละสิ
ประเดิมกันเลยนะฮะ
ได้ดูกันแล้วพวกดาร์บี้แมตช์ต่างๆนะครับที่แหมเจอกันเมื่อไหร่นี้สนุกสนานแน่นอนได้ดูไหม
แดงเดือด ดาร์บี้แมตช์แห่งกรุงลอนดอนครับ
ครับ
21 ธันวาคมอาร์เซนอลครับจะเปิดรังเอมิเรตสเตเดียมเจอกับเชลซีครับ
ฮะ โอ้โหนี่ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับแล้วพวกเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลนะ
เป็นไงฮะ เท่านั้นยังไม่พอ
ฮะ
เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ครับ 23 พฤศจิกายนครับเอเวอร์ตันจะเจอกับลิเวอร์พูล
มีด้วยนะครับ
มีด้วยครับผม
โอ้นี่แต่ละคู่นะครับใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ฮะ
ใครว่าไม่น่าดูนี้ต้องเปลี่ยนใจ
ดาร์บี้แมตช์ยังมีอีกนะฮะยังไม่หมดนะฮะ
นะครับ ยังมีอีกเหรอฮะ
ยังจัดให้ครับดาร์บี้แมตช์แห่งภาคอีสานของอังกฤษเกมนี้ดุเดือดมากถ้าใครจำภาพที่เปาโลดิคานิโอฮะ
ครับ ฮะ
โอ้โหสาวมือดีใจนะว่าทีมเขาเนี่ยฮะซันเดอร์แลนด์ครับยิงประตูนิวคาสเซิลได้
ไม่ตกชั้นแล้ว
ฤดูกาลนี้เราจัดให้ครับ
ครับ
27 ตุลาคมซันเดอร์แลนด์จะพบกับนิวคาสเซิลดุเดือดมากคู่นี้
โอ้โหนี่คู่ทางอีสานบ้านเราเลยนะถ้าเปรียบเทียบไปนะครับ
ครับผม ฮะ
ฉะนั้นแต่ละคู่มีความหมายอย่างเช่นคู่อื่นนะครับทีมใหญ่อาจจะไปเยือนทีมเล็ก
ครับ ถูกต้อง
แต่มีความหมายในตัว
ถูกต้องครับผม
คุณเอกอธิบายสักครู่สิ
คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเราพยายามที่จะจัดโปรแกรมนะครับให้คุณผู้ชมได้รับชมนะทีมจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยครบถ้วนทั้ง
ครับ
20 ทีม
ครับได้ดูครบใครเป็นแฟนสโมสรไหนได้ดูแน่นอนทางช่อง
ครบนะฮะ
9
ทีมเล็กทีมน้อยครับนอริชซิตี้ก็ดีนะครับฟูแล่ม
มี
คาร์ดิฟสวอนซีโดยเฉพาะคู่นี้คาร์ดิฟกับสวอนซีครับ2 ทีมจากเวลส์ครับ
เหรอ มาเตะกัน
เราจัดให้นะครับเป็นเกมในวันที่ 3 พฤศจิกายนคาร์ดิฟจะเจอกับสวอนซี
โอ
เรียกว่ามาเจอกันเป็นครั้งแรกในลีกสูงสุดของอังกฤษนะฮะแล้วก็จัดให้นะฮะคู่นี้นะครับ
้ ครับนะฮะ เอาละสินะครับก็ตามกันได้17คู่นะครับ
ครับ
ที่จะผ่านทางช่อง 9 Modern 9 นะครับเป็นฟรีทีวีสถานีเดียวที่จะถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับ
ครับผม ถูกต้องครับผม
เอาละ
อ่ะ
ไปถึงเรื่องของการซื้อขายนักเตะก่อนเปิดฤดูกาลกันบ้างนะครับ
ครับ
มีอยู่3คน เป็นข่าวมาประมาณร่วมเดือนละ
โอ้โหคือยาวนานมากแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจบลงตรงไหนนะครับคาดเดาไม่ออกเลยจริงๆนะฮะ
ครับ ครับ ถ้าไม่จบภายในสิ้นเดือนนี้ก็ไม่จบเลย
ก็อีกยาวนะครับเพราะ
ครับอยู่สโมสรใครสโมสรมันกันครับเริ่มกันที่เรื่องของหลุยส์
ถูกต้อง
ซัวเรส
เอาหลุยส์ซัวเรสก่อนก็แล้วกันนะครับทางด้านหลุยส์ซัวเรสครับนะหลังจากที่เดิมเนี่ยทางหลุยส์ซัวเรสนะครับมาทัวร์เมืองไทยกับเรานะครับแล้วก็หน้าเนี่ยมาเป็นก้นเลยทีเดียว
ใช่ ไม่มียิ้ม
ไม่มีความสุขนะฮะซัวเรสเนี่ยอ้างเรื่องสัญญาครับว่าหากไม่ได้ย้ายไปไม่ได้เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้
ครับ
ทีมไม่ได้เข้าไปเล่นนะครับแล้วถ้ามีทีมใดยื่นข้อเสนอเกิน40ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลจะต้องปล่อยตัวเขาอันนี้เป็นซัวเรสอ้าง
เป็นซัวเรสอ้างครับ
step ที่ 1 step ที่ 2แบรนดอน
แต่ทางลิเวอร์พูล
โรเจอร์ออกมาบอกว่าเฮ้ยสัญญาแบบนั้นไม่มีนะครับคุณออกมาบอกอย่างนั้นได้ยังไงนะฮะ
ไม่จริง เสียมารยาทเสียมารยาท
เสียมารยาทเป็นการไม่เคารพต่อสโมสรนะครับหลังจากนั้นอีกนะฮะล่าสุดเลยครับจอห์น
ครับ ครับ
W. เฮนรี่บอกว่ายังไงก็แล้วแต่เขาจะไม่ขายครับหลุยส์ ซัวเรสให้กับทีม ที่เป็นคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกด้วยกันเองอย่างอาร์เซนอล
ครับ
นะครับรวมถึงนะทีมอื่นๆก็ตามเพราะว่าถ้า
ไม่ขาย
ไม่ขายนะถ้าขายเนี่ยก็
<laughs>
เรียกว่าจะมาเป็นหอกข้างแคร่ให้ตัวเองนะครับ
สรุปคือไม่ขายนะครับแม้ว่าตัวเลขล่าสุดนี่อาร์เซนอลยื่น51ล้านก็ตาม
ถูกต้องฮะ ครับ
ไปดูอีกคนครับนี่เป็นคนที่ จูเซ่มูรินโญ่ครับโค้ชใหม่ของเชลซีแต่หน้าเดิมประกาศว่าอยากได้
ฮะ ครับ
เวลูนี่
เวนูนี่
นะครับเวลาไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับยื่นข้อเสนอเป็นครั้งที่2แล้ว25ล้านปอนด์รอได้
ครับ
รักแท้เหนือกาลเวลา
ก็เรียกว่าไปเด็ดลูกยอดของทีมคู่แข่งมาเลยเนี่ยฮะตัดกำลังกัน
จะรอไปเรื่อยๆครับ ใช่ฮะ ส่วนแมนยูก็อยากจะขายแหละเพราะว่าค่าเหนื่อยแพงแพง
ครับ
250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ไม่อยากขายทีมในพรีเมียร์ลีก
ใช่
เพราะมีบทเรียนสอนใจทำเขาไว้ก่อน
ถูกต้องนะฤดูกาลที่แล้วนี่ก็ไป
กับ
ซื้อเอาโรบินฟานเพอร์ซี่แล้วกลายเป็นกำลังสำคัญในการเป็นแชมป์ครั้งที่ 20 ของแมนยูนะครับ
ครับ คนสุดท้ายคนนี้นะฮะถ้าดิวกันจบก็จะเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ
ครับ
กาเรตเบลครับ
ครับ
ตอนนี้ครับฟลอเรนติโนเปเรสประธานของมาดริดกับทางแดเนียลเรวีประธานของสเปอร์นะครับ เจรจากัน2ยกแล้วนะครับหมดวายไป2โต๊ะแล้วครับ ตกลงกันไม่ได้เรื่องตัวเลข
ยังไม่จบยังไม่จบ ครับ
นะครับเพราะว่าทางแดเนียลเลวีอยากได้เงินสดๆสัก104ล้านปอนด์
ครับ
โอ้โห ฟลอเรนติโน เปเรสบอกว่าเอาไปสัก 85 ล้านปอนด์แล้วก็บวกนักเตะนะ
แต่ทางด้านสเปอร์ก็ยังยืนยันอยากได้เงินอย่างเดียว
สเปอร์ยืนยันนะครับต้องเงินสดเท่านั้นเหมือนจะแกล้งนะครับและตอนนี้เปเรสเริ่มจะถอยดีกว่าเริ่มออกมาให้ข่าวกับผู้สื่อข่าวว่า
นะฮะ ครับ ครับ
มันเป็นเงินจำนวนที่มากเกินไปสำหรับนักเตะคนเดียวหรือเปล่า
นั่นน่ะสินะฮะซึ่งถ้าสมมติว่าแกเรตเบลครับย้ายทีมก็จะเป็นสถิติใหม่นะครับทำลายสถิติของคริสเตียโนโรนัลโดในปี
ครับ
2009 ทันทีนะครับ
มันยังไม่จบนะ
ยังไม่จบ
ถ้าดิวจบนะเจ้าโดสัญญานี่5 ปีที่จะทำกันใหม่ ก็น่าจะโกงค่าเหนื่อยขึ้นไปอีก
ถูกต้องนะครับเรื่องของสัญญา
ข่าวว่าขอ2 เท่าของแกเรตเบลโอ้โห
ถูกต้อง ครับ
ไปดูเรื่องใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เรื่องของลูกนะครับที่ว่าผ่านเส้นประตูแล้วได้ประตูหรือยัง
ครับ
ปีนี้น่าจะปัญหาน้อยลงครับ
ก็ทางด้านริชาร์ดคูดามอร์ครับประธานของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับก็ออกมาแสดงความมั่นใจในการนำเทคโนโลยี goal line ครับมาใช้ในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็คาดว่าจะทำให้เรียกว่าข้อพิพาทต่างๆลูกที่เข้าหรือไม่เข้าเนี่ยลดน้อยลง
ครับ อืม อืม ฮะ
นะครับโดยจะเลือกใช้ระบบ Hawk-Eye ครับมาใช้ในการเรียกว่ามาสกรีนละว่าบอลจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ
ครับ ครับ
โดยไอ้เจ้าระบบ Hawk-Eye เนี่ยครับจะมีกล้องนะฮะไปติดอยู่ที่ประตูเนี่ยสองฝั่งข้างละ7ตัว
อืม โอ้โห
นะฮะ
ด้านซ้ายด้านขวาด้านบนด้านหลังด้านล่าง
ถูกต้องครับนะฮะมีอยู่7ตัวนะครับลูกฟุตบอลเนี่ยเข้าไม่เข้าเนี่ยจะมีการส่งสัญญาณไปยังนาฬิกาข้อมือและวิทยุสื่อสารนะครับของผู้ตัดสินแล้วก็ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่อยู่ข้างสนามนะครับมีการสั่นด้วย
นะครับ อืม อืม ครับ อ่า
นะมีการ บอกด้วยเสียงด้วยนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะทำให้การตัดสินว่าเข้าไม่เข้าในฤดูกาลนี้เนี่ยหมดปัญหาลงไป
ฮะ คือช่วยผู้ตัดสินได้เยอะเลยมีการทดสอบที่สนามเอมิเรตสเตเดียมแล้วนะครับ
ถูกต้อง ครับ
เวนเกอร์สนใจมาดูด้วยนะเพราะอาร์เซนอลเองก็เสียประโยชน์จากนะฮะไอ้ลูกอย่างเงี้ย
ฮะ ใช่ครับ
มาหลายเกมแล้วนะครับต่อไปนี่ประมาณว่าเกมอย่างสเปอร์เคยยิงแมนยูอ่ะ
โอ้โหเข้าไปเป็นกิโลได้ไหม
โอ้โห ประมาณหลากว่า
โอ้โห
แล้วประตูเราแกลอย
100 แคโรไปควักออกมา
ควักออกมาไม่ได้ประตูนะครับ
โอ้โหไม่ได้ประตู
งานนั้นเป็นความผิดของผู้ยิงที่ยิงไกลเกินไปผู้ตัดสินวิ่งไม่ทัน
ยิง ผู้ตัดสินเนี่ยผู้ช่วยผู้ตัดสินวิ่งไปตามไม่ทันและผู้ตัดสินในวันนั้นก็คือมาร์ค
ครับ
แคลเทนเบิร์กนะฮะ
แล้วคืนนี้
คืนนี้จะลงทำการตัดสินในเกมฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ระหว่างวีแกนกับแมนยูด้วยก็ต้องติดตามกันนะครับ
ครับ และคืนนี้แหละครับฮอกอายนะฮะ
ครับ
จะทดลองใช้เป็นเกมแรกครับ
ครับผมอ่ะ
เอาละครับ
เวลาในเบรกนี้นะเรียบหมดเรียบร้อยนะครับข่าวความเคลื่อนไหวนะครับช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเรามาพบกับกูรูที่จะมาให้ทัศนะเกี่ยวกับทีมในพรีเมียร์ลีกครับทีมไหนเต็งแชมป์ทีมไหนจะตกชั้น
ช่วงหน้า ครับ เต็งตก
นะฮะในช่วงหน้านะครับกลับมาครับ
ครับ
ลิเวอร์พูลครับจริงๆผมเป็นเด็กหงส์มาตั้งแต่ม.ต้นแล้วครับผม ครับผมแล้วก็ชื่นชอบเพราะอะไรใช่ไหมจริงๆอ่ะจริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยได้ดูบอลอะไรเท่าไหร่แล้วก็วันนั้นไปเปิดดูแล้วก็เห็นสตีเวนเจอราร์ดครับครับผมก็ยิงระยะไกลครับผม ซัดเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบด้วย ท่าทางด้วยลีลาการเล่นแล้วก็ชอบครับชอบเจอราร์ด
โมเดิร์นไนน์ทีวีขอเสิร์ฟรายการดีๆ มีคุณภาพ เต็มอิ่มทุกความรู้ ดูสนุกทุกความบันเทิง ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 4 ทุ่ม 40 นาทีถึงเที่ยงคืน วันจันทร์พบกับที่สุดแห่งความ VIP และเรื่องราว VIP มากมายใน VIP วันอังคารพบกับเกมแห่งความรักที่จะพาคุณไปพบกับรักแบบด่วนๆ รักด่วน Fast Love และวันอังคาร 5 ทุ่มครึ่งพบหลากหลายแรงบันดาลใจ กิจกรรมที่สร้างสรรค์ชีวิตของคุณ และสถานที่ที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณ แดนเนรมิตวันพุธยกโรงพักมาไว้บนหน้าจอ รับแจ้งเบาะแสแบบเรียลไทม์ปลดแอกทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมคาหนังคาเขา และวันพุธ5ทุ่มครึ่งร่วมสัมผัสเรื่องราวของนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่อายุน้อย แต่สามารถสร้างรายได้เป็นร้อยล้าน อายุน้อยร้อยล้าน วันพฤหัสบดี ผู้เข้าแข่งขันจะต้องทายให้ถูกว่าใน 9 ตัวตน พวกเขาเหล่านี้เป็นใคร ใครคือใคร Identity Thailand วันศุกร์พบกับทุกแรงบันดาลใจจากแขกรับเชิญ ที่จะมานั่งพูดคุยกันแบบเต็มอิ่มพร้อมเรื่องเด็ดและประเด็นใกล้ตัวพราวไนท์เต็มอิ่มทุกอรรถรสดูสนุกทุกความบันเทิง กับหลากหลายรายการคุณภาพเอาใจคนนอนดึกทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 4 ทุ่ม 40 นาทีถึงเที่ยงคืนทาง Modern Nine TV
กลับมาอีกครั้งกับเกมโชว์วิทยาศาสตร์แสนสนุกสุดท้าทาย จัดหนักทุกการทดลอง บำรุงสมองด้วยความสนุก และเพิ่มความสุขจากการเรียนรู้ คุณจะรู้มากกว่าที่เคยรู้ และจะเห็นมากกว่าที่เคยเห็น Mega Clever ฉลาดสุดๆ ร่วมไขปริศนาทางวิทยาศาสตร์พร้อมกัน ทุกวันพุธเวลา 20:30 น.ทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับของ MCOT Inside Premier League นะครับแล้วในช่วงนี้ก็อยู่กับแขกรับเชิญนะซึ่งเป็นกูรูที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับ สวัสดีครับหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทันตแพทย์พิชัยปีตุวงศ์นะครับหรือหมอเมานะครับ
ครับ
หลายคนยังไม่ทราบนะครับ นี่คือเพื่อนร่วมรุ่นอบรมโค้ชกับโจเซ่มูรินโญ่โค้ชของเชลซี
อ่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงและเกิดตอนไหนยังไงครับเล่าหน่อยครับ
ครับเมื่อประมาณสัก 25 ปีที่แล้วปี 2531 นะครับผมเดินทางไปอบรมโค้ชที่
ครับ
สกอตแลนด์นะครับแอนดี้ล็อกสเบิร์กเป็นหัวหน้าวิทยากร แล้วก็หนึ่งในผู้ร่วมการรับการอบรมก็คือโจเซ่มูรินโญ่ฮะ
อ๋อ
มี นอกจากเรียนร่วมกันแล้วมีประวัติศาสตร์หลายสิ่งหลายอย่างร่วมกันมากมาย
ตอนนั้นยังไม่ได้ทำทีมฟุตบอล
คือ
อย่างผมตอนนั้นไม่ได้ทำทีมฟุตบอลนะแล้วโจเซ่มูรินโญ่ก็เพิ่ง
ครับ
อ่าฮะ
เลิกเล่นจาก การเป็นผู้เล่นใหม่ๆ
อื
ไม่ใช่ผู้เล่นที่โด่งดังแต่หลังจากอบรมโค้ชแล้วเนี่ยเขามาประกอบอาชีพ
ม ครับ
ชื่อเสียงโด่งดังตั้งแต่พาทีมปอร์โต้คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วหลังจากนั้น
ครับ
The One ของผมนะครับก็เป็นหนึ่งเดียวที่ทุกคนต้องพูดถึงและชั่วโมงนี้
อืม
ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้จัดการทีมที่น่าจะมีค่าตัวแพงที่สุดในโลก
โอ้โห
ใช่ครับ
นะ
แล้วคิดว่าทีมเชลซีที่มูรินโญ่มาคุมทีม
เป็นยังไงฮะฤดูกาลนี้
เต็งอะไรครับ
อืม
คือถ้าพูดถึงแชมป์ปีนี้เนี่ยน้องเอกต้องบอกว่าน่าสนใจมาก
ครับ
เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ
ฮะ
การกลับมาของมูรินโญ่มาคุมเชลซีครั้งหนึ่งเนี่ย
ครับ
นี่คือกุญแจหรือว่าเป็น keyword ที่จะทำให้เชลซีกลับมาคว้าแชมป์ในช่วงจังหวะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การ retire ตัวเองของอเล็กเฟอร์กูสัน
เปลี่ยนกุนซือพอดี
ใช่ แล้วก็ได้เดวิดมอยมา
อืม
ช่วงที่เปิด season ในการซ้อมก่อนจะเข้าการแข่งขันเนี่ยต้องบอกว่า pre-season นี่
pre-season ครับ
เดวิดมอยทำผลงานไม่ดี แล้วก็ จากการจัดอันดับว่าทีมที่น่าจะได้แชมป์นอกจากเชลซีแล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกลับกลายเป็นอันดับ 3 ทีมที่มาเป็นอันดับ 2 ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ ถึงแม้จะไม่มีโรเบโตมาชินี
ไม่ในสายตาของหมอเมาก็มองว่าเชลซีเป็นเต็งหนึ่ง
เต็งหนึ่งแน่นอน
แม้กระทั่งอันดับเต็งสองแมนยูยังแชมป์เก่ายังไม่มีโอกาสเลยอะ
คือถ้าดูจากภาพการแข่งขันในช่วง
ครับ
pre-season เนี่ย
อืม
น่าเป็นห่วงมากล่าสุดเมื่อคืนก็พ่ายแพ้นะครับในการอุ่นเครื่องนะครับกับเซบี
เป็น testimonial match ใช่ของเฟอร์
ย่า
ครับ
ของเรียวเฟอร์นะครับก็
ดินานด์
แล้วแมนยูไม่ได้นักเตะเสริมเลยนะแล้วก็
ทำให้
อืม
เปลี่ยนโค้ชด้วยขณะที่มูรินโญ่นี่นะครับมาอยู่เชลซีแล้วก็เสริมนักเตะ ที่มีคุณภาพหลายคนเลยนะ
คือ นอกจากคนข้างสนามที่ชื่อมูรินโญ่แล้วเนี่ยถ้าเราดูจาก
ฮะ
squad หรือว่ากลุ่มของนักเตะแล้วน่าสนใจมาก อาวุธของเชลซีผมมองว่าค่อนข้างเยอะนอกจากหลายคนบอกว่าเฟอร์นันโด
อืม
ทอร์เรสจะอยู่หรือเปล่า
ครับ
นะครับลูกากูมาแล้วเดมบาบามาแล้วนะครับและที่สำคัญเนี่ยอันหนึ่งที่ผมมองว่าหลายคนไม่สังเกตคือผู้รักษาประตู
ครับ อืม
น้องเอกนอกจากปีเตอร์เช็คคนหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ปีนี้นะครับทาง เชลซีมีฮาริโอฮิลาริโอเป็นตัวสำรองและซื้อมาร์คชวาเซอร์มา
เอามาอุ่นใจในแนวรับ
อืม
นั่นหมายความว่าเ
อีกคน
ครับ
กมรับจุดเด่นนะครับเป็นแบรนด์เนมของมูรินโญ่ไว้ใจได้แน่นอน
ครับ แล้วทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเปเยกรินี่เป็นไงฮะ
แมนซิ
คือการมาของมานูเอล หลุยส์ เปเยกินี่เนี่ยหลายคนบอกว่าชื่อเนี่ยบารมีอาจจะไม่ได้
ครับ อืม อืม
แม้แต่ถ้าดูนักฟุตบอลในทีมแล้ว
เป็นไงฮะ
ต้องบอกว่า ประมาทไม่ได้ เพราะว่าถ้าพูดถึงผู้เล่นแล้ว ถ้าเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์หรือว่าตัวต่อตัวเอามาชั่งรวมกันเนี่ยค่าตัวมูลค่าทั้งหมดแล้วผมมองว่านักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยแพงที่สุด
ครับ
อื
นะครับการได้ตัวผู้เล่นใหม่ๆ
ม
ยังมีเอเดนเซโก้ได้เนเกรโดมา มีซาเมียนัสลี่ มีเจมส์มิลเลอร์ ผมมองว่าถ้าจะมองทีมที่เป็นคู่แข่งของเชลซีปีนี้
ครับ
ครับ
ต้องจับตามองแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
โอ้โห นี่คุณเอกดูนะนักเตะเข้าอ่ะ
ฮะ
ครับ
สเตฟานโยเวติช
ใช่ครับ
ฟิออเรนติน่า22 ล้านปอนด์
ครับ
เคซุสนาบาสเซบีย่า17 ล้านปอนด์
ครับ
เฟร์นันดินโญจากชัคตาร์โดเนต30 ล้านปอนด์เนเกโดจากเซบีย่า22
อืม
ล้านปอนด์เสริมนะโอ้โห
นี่เข้ามาใหม่นะ
ควักเงินซื้อ
แมนซี
คุณยุทธพงศ์
กันเยอะเลยทีเดียว
นะครับ
นี่เข้ามาใหม่นะ ไม่รวมของเก่านะครับเซร์คิโอ
ครับ
เกโรกุลนะครับดาวิดซินบา
ครับ นี่ยังอยู่
ยังอยู่แล้วก็ปีนี้นะครับ คนที่ได้รับการเลือกให้เป็นกัปตันทีมก็คือวิงซองกอมานีนะครับ
ครับ นี่
ครับ
ก็เรียกว่าเต็งสอง
คือเต็งสอง ในสายตาหมอเมา
ที่น่าเสียดายสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เพราะว่าปีนี้
ครับ
อืม
หลังจากอยากได้ผู้เล่นใหม่ๆ จะเป็นเชสฟาเบกัสแล้วก็ยังมีอีกหลายคนแต่สุดท้ายมาถึงวันนี้แล้ว
ยังไม่ได้นะ
ยังไม่ได้ใคร และ
อืม
ครับ
ที่สำคัญก็คือนักเตะอย่างพอสโคคีแมนเลิก
ครับ
เลิก
นะครับนักเตะที่มีอยู่ ปัญหาอยู่ที่ว่านักเตะเหล่านี้ สามารถที่จะดูการควบคุมของเดวิดมอยส์มีบารมีที่จะทำให้นักเตะเหล่านี้เชื่อได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ อืม
ถ้าเริ่มต้นออก ทะเลก็น่าเป็นห่วงเลยครับ
ไปเลย
แมนยูเป็นเต็ง3นะครับ
ครับ ฮะ
ครับ
เต็ง4แล้วฮะเป็นอาร์เซนอลลิเวอร์พูลครับ
อาร์เซนอลของเฮียน็อตนะฮะก็ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงนะครับปีนี้
ครับ
อยากได้นักเตะหลายๆคนนะครับอีโกอินนะครับอยากได้เวลูนี่แต่สุดท้าย
ฮะ แต่ไม่ได้
ตอนนี้ยังไม่ได้ใครนะครับแล้วล่าสุดปล่อยชาวินโญ่ไป
ครับ
ก็ดูแล้ว ผมมองว่าอาร์เซนอลน่าจะทำได้ดีที่สุดก็คือลุ้นอันดับ4 นะครับจะลุ้น
ครับผม
1-3 เนี่ยผมมองว่าน่าจะลำบากสำหรับอาร์เซนแวงเกอร์ครับ
ลิเวอร์พูลล่ะครับ อุ่นเครื่องดีเหลือเกินนะ
ลิเวอร์พู ลเนี่ยคุณเอกเราต้องบอกว่าการอุ่นเครื่องที่ผ่านมาแบรนแดน ร็อดเจอร์น่าจะได้ทีมที่ลงตัว
อืม
โดยไม่มีหลุยส์ซัวเรส
คือการมีหลุยส์ซัวเรสเนี่ยแน่นอนมันดีกว่าอยู่แล้วนะฮะแต่การไม่มีหลุยส์ซัวเรสเนี่ยหมอมองว่ามันส่งผลกระทบเยอะไหมฮะกับลิเวอร์พูลชุดนี้
ฮะ คือถ้าดูจากการอุ่นเครื่องในช่วง pre-season เนี่ยต้องบอกว่าลิเวอร์พูลทำผลงานได้ดี
ครับ
เพราะว่า
อืม
team spirit
อืม
นะครับ คำถามอยู่ว่าถ้าหลุยส์ซัวเรสอยู่นักเตะในทีมเนี่ยเล่นเนี่ยทุกคนเนี่ยมักจะ
ครับ
เลือกจ่ายบอลไปที่หลุยส์ซัวเรส
ครับ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็ทำให้ team spirit หรือว่าทีมเวิร์กนั้นเสียไป
อืม
ระบบการเล่นที่หลายคนบอกว่าแบรนแดน ร็อดเจอร์เนี่ยมีโอกาสมาคุมลิเวอร์พูลก็เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าแห่งระบบการเล่น แต่ปรากฏว่า
ครับ
1 ปีที่ผ่านมาเรายังไม่เห็นอะไรมีความชัดเจน เพราะฉะนั้นปีนี้ผมก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลลุ้นได้เต็มที่ก็คืออันดับ
อืมครับ
4 แย่งกับอาร์เซนอลครับ
ครับผม
โอ้ก็สเปอร์คงเป็นอันดับ
ฮะ
5 ทีมอื่นก็ต้องตามเชียร์กันได้นะครับ
อืม ครับผม อ่ะช่วงนี้เรื่องของ
SMS 411 1010 ส่งกันมาขอบคุณทุกข้อความ
กำลังจะบอกว่าเรื่องของช่วง SMS ของแฟนๆที่ส่งเข้ามานะครับอย่างโอ้
ครับ
SMS นี้นะครับคุณเอ๋บอกว่าเชียร์ลิเวอร์พูลครับขอให้เป็นแชมป์
นั่นคือยังไงก็รักนะครับ
ครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งครับคุณป้อมบอกว่า MCOT ไทยคู่แรกคู่ไหนครับเมื่อสักครู่เราบอกไปแล้วนะครับสวอนซี
สวอนซีแมนยู
กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
5 ทุ่มครึ่งครับ นะ
17 สิงหาคมนี้ฮะอย่าพลาดนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักไว้แค่นี้ก่อนแต่อาหมอยังอยู่กับเรานะครับเดี๋ยวในช่วงหน้า
ครับ ครับ ช่วงหน้ามาคุยทีมเต็งตก
ครับผม ช่วงนี้พักสักครู่ครับ
สักครู่ครับ
จริงๆแล้วปีนี้ก็ชอบหลายคนเลยนะครับ ถ้าเกิด ปีนี้ผมกะว่าเชลซีมา เพราะว่าได้นามูมากลับมาคุม เพราะอะไรปีนี้จะลุ้นเชลซีหนักหน่อย ถ้าเชลซีนี่ชอบเยอะมาก ชอบดาวิดหลุยโอ้โหฟูกวนๆดีมันแมน แล้วก็มาต้าในกองกลางนี่ผมชอบมากครับเรียกว่าทักษะดี ส่วนเอดินซาฮาครับครีเอทีฟแต่กองหน้านี่ยังไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่ ตอนเล็กได้แต่หล่อ หล่ออย่างเดียวไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่ ช่วงหลังนี่ไม่ค่อยคม ก็หวังว่าอาจจะได้ ถ้าเป็นไปได้นะ ไม่รู้เหมือนกัน อยากจะฉกตัวลูนี่มาร่วมทีมเชลซีปีนี้ น่าจะไปได้ดีไปเลย
6 โมงเย็นดูโมเดิร์นไนน์ทีวี6 โมงเย็นดูเกมโชว์แสนสนุก สุดมันหาไปพร้อมๆกันทั้งครอบครัว ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันจันทร์และวันอังคาร ท้าทายคู่รักด้วยเกมที่คุณต้องอึ้งทึ่งสนุกแล้วก็ฮาแต่ต้องเดิมพันด้วยหัวใจ แฟนของคุณจะเก่งอย่างที่คิดหรือไม่ ใน My Man Can แฟนฉันเก่ง วันพุธพบการแข่งขันของเหล่าอัจฉริยะระดับมัธยมศึกษา เพื่อพิชิตโจทย์ทางวิทยาศาสตร์สุดท้าทาย แล้วความรู้จะดูสนุกตื่นเต้นใน Sci Fighting วิทย์สู้วิทย์วันพฤหัสบดี มารู้จักและเข้าใจเพื่อนบ้านอาเซียน กับคำถามที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน วิเคราะห์โดยกูรูผู้สนุกสนานในนักคิดตะลุยอาเซียน และวันศุกร์ลุ้นมันๆกับเกมที่ง่ายกว่าที่คิด เพียงแค่ว่าคุณจะทำได้ไหม ถ้าทำได้แจกจริงใน Step Right Up ใครเก่งใครได้ อย่าพลาด 6 โมงเย็น ย้ำ 6 โมงเย็น ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ดูสนุกดูกันได้ทั้งครอบครัว เปิดมาดูโมเดิร์นไนน์ทีวีช่องนี้นี่เอง
เอาละครับช่วงสุดท้ายของ MCOT Inside Premier League แล้วนะครับยังอยู่กับอมรนะครับทันตแพทย์พิชัยปิตุวงศ์ครับเอาละครับ3ทีมที่มีโอกาสจะตกชั้นในความเห็นของอมรมีทีมไหนบ้างฮะ
อืม ครับ
ก็น่าสนใจนะครับ ปีนี้ 3 ทีมที่ได้ขึ้นชั้นมาเล่นในพรีเมียร์ชีพมีพรีเมียร์ลีกเนี่ย
ครับ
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 มีคาร์ดิฟซิตี้
ครับ
ฮาวซิตี้แล้วก็คริสตัลพาเลซ
ครับ
ในช่วง pre-season ถ้าดูจากการซื้อขายนักเตะแล้ว ทีมที่ซื้อขายนักเตะได้ดีที่สุดคือ มีนักเตะจากนิวคาสเซิลอย่างสตีฟฮาร์เปอร์ฟิกาลัวจากวีแกนนะครับ
ครับ
เคอร์ติสเดวิดจากเบอร์มิงแฮมคือฮัลซิตี้ส่วนฮาร์ดิฟซิตี้กับคริสตัลพาเลซเนี่ยซื้อผู้เล่นก็ถือว่าไม่โดน
อืม
แล้วก็ ใช้ผู้เล่นเก่าๆ ซึ่งผมมองว่าคาร์ดิฟซิตี้กับคริสตัลพาเลซเนี่ยน่าจะเป็น 2 ทีมที่มีโอกาสตกชั้นพรีเมียร์ลีก
เหรอ คาร์ดิฟนี่ก็แชมป์นะ
คือหมายถึง จองอยู่2ทีมแล้วเหรอฮะ
ฮะ คือถ้าทีมที่ขึ้นชั้นมาแล้วมีการเปลี่ยนแปลงมีการ
ฮะ
ครับ
ซื้อตัวผู้เล่นดีๆโอกาสอยู่มีแต่
เออเออเออ
ครับ
ที่น่าสนใจ
แต่ดูตรงนี้คือนิ่งเกินไป
ฮะแต่ที่น่าสนใจก็คืออันดับ
อื ม
17 ปีแล้วซันเดอร์แลนด์
ครับ
นะครับนิวคาสเซิลวิลล่าเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็สโต๊กซิตี้
อืม
ผมมองอย่างนี้นะ
ครับ
ปีนี้สโต๊กซิตี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงคนคุมทีมจากโทนี่พูลิกมา
อืม
อืม
เป็น
ครับ
มาร์คฮิว
ครับ
ครับ
ซึ่ง
ไหวไหมฮะมาร์คฮิวส์
บุคลิกในการทำทีมกับนักเตะที่มีอยู่เนี่ยผมมองว่าไม่เข้ากัน
อืม
ถึงแม้ปีที่แล้วสโต๊กซิตี้จะทำผลงานได้ดีแต่ปีนี้น่าจับตามองว่าถ้าออกสตาร์ทไม่ดีโอกาสตกชั้นมี
ครับผม
ก็
อีกทีมหนึ่งที่ลุ้นจนแบบแฟนบอลเหนื่อยทุกครั้งก็คือซันเดอร์แลนด์
ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าปีนี้ก็ต้องเอาใจช่วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมองภาพรวมแล้วผมมองว่า
เต็งหนึ่งตกชั้นคือ
สี่ทีมที่น่าจะมีโอกาสตกชั้นเต็งหนึ่งผมมองว่าเป็นคริสตัลพาเลซ
คริสตัลพาเลซ
ครับ
อันดับ2คาร์ดิฟ
คาร์ดิฟ
ฮะ
อีกสักทีมหนึ่งคือ
อันดับ3เนี่ยผมมองว่าสโต๊กซิตี้ลุ้นกับซันเดอร์แลนด์ครับ
อืม โอ้โห
โอ้นี่
เฮารอดเหรอ
ฮะ คือคุณชุนพงษ์ถ้าดูจากการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นแล้วนี่
ครับ
ครับ
อืม
น่าสนใจคือถือว่าฮัลซิตี้เนี่ยมีเงินคงคลัง
ครับ
ที่สามารถที่จะใช้จ่ายในการซื้อผู้เล่นดีๆเข้ามา
ปรับปรุงเพื่อความอยู่รอด
ครับ
ครับ
นะครับตามเชียร์กันได้นะครับซึ่งจะได้ชมกันทุกคู่ทางช่อง
ครับ ครับ
9 นะครับ
ครับนั่นเป็นความเห็นจากอหมอนะครับทันตแพทย์พิชัยปิตุวงศ์นะฮะมาถึงช่วง
ครับ
Social Insight ครับช่วงนี้เนี่ยทางรายการของเราครับจะพาคุณผู้ชมครับไปซอกแซกถึงความเคลื่อนไหวของบรรดานักเตะดังๆนะครับทั้ง Facebook Instagram Twitter วันนี้เอา Instagram ก่อน
ฮะ ฮะ โลกส่วนตัวของพวกเขา
โลกส่วนตัวของนักเตะดังๆเหล่านี้นะครับไปดู
อืม ครับ
Instagram ของแฟร์นันดินโญ่ครับแฟร์นันดินโญ่เนี่ยนะครับมีการอัพรูปนะฮะกับภรรยาและก็ลูกๆครับ
นักเตะแมนซี
นี่นะฮะ แล้วมีการพิมพ์นะคำพูดไว้เนี่ยที่ Instagram ของตัวเองครับ We are together again very glad โอ้โหอยู่กับครอบครัวอีกแล้วดีใจเหลือเกิน
โอ้โห มีความสุขมีความสุขช่วงปิดฤดูกาลไง
นี่นะฮะ ครับไปดูอีกคนหนึ่งครับลูคัสเปียซอนครับ
เป็นใคร
นี่เป็นตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นอดีตนักเตะของเชลซีแล้วนะครับ เพิ่งถูกยืมตัวไปเมื่อคืนนี้เองนะครับวิเทสอาร์เนมจากฮอลแลนด์ครับ
ฮะ โอ้โห น่าอิจฉาเด็ก
น่าอิจฉามากทางด้านลูคัสเปียซอนเนี่ยมาลงเตะที่บ้านเราเมื่อ
ครับ
pre-season ด้วยนะครับ บอกว่า
อืม
enjoying the last day in Brazil ครับนี่ครับนี่เป็นการโพสต์ก่อนที่จะมาเมืองไทยนะครับ
ครับ ฮะ
ส่วนคนสุดท้ายครับนักเตะของเชลซีเช่นเดียวกันครับโรเมลูลูคาคูครับนี่ไปดูลูคาคูฮะ
โอ้โห
บอกว่าเนี่ยอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้พบกับภรรยานะแล้วก็ลูกๆของเขาอีกครั้งหนึ่งนี่นะครับนี่ฮะก็เป็นความเคลื่อนไหวในวงการโซเชียลเน็ตเวิร์กของบรรดานักเตะของเรานะครับผม
ครับ
นี่เล็กน้อยๆนะเอามาฝากกันนะครับ
นะ ก็บางครั้งนะครับเวลาก็เป็นเรื่องสำคัญนะ
ฮะ
มีเงินแต่ไม่มีเวลาเนี่ยหมอเป็นไง
ใช่
ก็
โอ้โหครอบครัวนี่นะครับต้องมาก่อน
นะฮะ
โดยเฉพาะวันแม่ที่ใกล้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับแฟนรายการทุกท่านติดตามชมได้เป็นประจำทุกวันเสาร์เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะครับวันนี้ต้องขอบคุณครับ
ครับ ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
หมอเมาคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหมอนะ
ับ
คุณเอกครับ
ครับขอบคุณครับละครับเอาละครับวันนี้นะครับเวลาของเราหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ